ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 7 เมษายน 2566 นะครับ วันนี้ ทีมงานร้าน AOD Service นะครับ โดยช่างออดโซลาร์เซลล์วันนี้ทำการติดตั้งปั๊มซับเมอร์ส 600 วัตต์ของค่ายซันเทค ใช้แผง 340 วัตต์ 2 แผงนะครับ ตัวนี้หย่อนลงไป 8 7 เส้น PVC นะครับ โดยท่อออกนิ้ว 2 นะครับ คิวน้ำตอนนี้สภาวะไม่มีแดดมีแดดนะครับ แต่ แดดไม่จัดนะครับ วันนี้เป็นหมอกนะครับ PM 2.5 น่าจะใช่ แล้วก็ฝน อาจมีฝนด้วยนะครับ วันนี้นี่นะครับ น้ำอยู่ที่นะครับ 43 ลิตรต่อนาทีนะครับ เราคิดเป็น 40 ก็ 2.4 คิว 45 ลิตรต่อนาทีก็ 2.7 คิวนะครับ นี่นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เรามีเครื่องมือดิจิตอลเรียลไทม์ในการวัดนะครับ นี่นะครับน้ำ วันนี้อาจจะไม่สวยนะครับ แต่ว่า แดดแค่นี้น้ำก็ยังออกก็ถือว่า จบงานนะครับนี่ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะครับ นี่บอกได้เลย นี่นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ขุดให้นะครับ เพราะว่าแข็งมากเลย ดินแข็งนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าภาพเขาจะทำการขุด เอาน้ำใส่แล้วก็ขุดอีกรอบนะครับ เราไปดู ระบบตัวนี้กันนะครับซัมเมอร์กล่องนะครับ นี่ของค่ายซันเทค นี่นะครับ โวลต์อยู่ที่ 63.7 โวลต์นะครับ แอมป์อยู่ที่ 6.5 แอมป์แดดไม่ค่อยมีก็ยัง 6.5 แอมป์ตัวนี้ทำไมเป็นแบบนี้วะ วัตต์อยู่ที่ 413 วัตต์นะครับ 400 วัตต์นะครับ RPM อยู่ที่ 2,900 3,000 รอบต่อนาที นี่นะครับ ประมาณนี้ บอร์ดก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้อาจจะไม่เห็นน้ำสวยนะครับ นี่ ตึบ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 ประมาณนี้นะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่มีแดดไม่ขี้เหร่นี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้แดดนี่ครับ ไม่รู้มองเห็นไหมมองไม่เห็นนะครับ นี่ประมาณนี้ครับผม น้ำก็ประมาณนี้ แดดประมาณนี้น้ำก็ประมาณนี้ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ 094 249 3241 นะครับ ช่างออดยินดีบริการวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ